วาทะลูกเด้งขอเสนอช็อตปั่นประสาทและความฮาพงศกรขำมา มาดูช็อตแรกครับแกเจอทักษิณอดีต rank หนึ่งประเทศไทยรุ่น 21 ปี ดูแกเขี่ยทักษิณดูแกเขี่ย rank หนึ่งโอ้โห เสียทรงกันไปเลย ช็อตนี้นี่ครับพี่โบ๊ทแกเขี่ยอย่างดี ดูแกทำนี่ใครคิดก็ว่าต้อง top แกไปยกครับ ดู และจากได้เปรียบคู่แกเลยต้องมาเป็นฝ่ายโยนเนี่ยครับ โอ้โห ใครก็ต้อง top ครับ แต่ช็อตฝีมือแกก็มีให้ดูครับ ดู ดู โอ้โห แกพาทักษิณทัวร์แกพัดด้วยไปไง โชว์ไป นี่หยอด แต่ประเด็นมันอยู่ที่ลูกนี้ครับ นี่ แกไปจกเลี้ยวทักษิณนี่ จังหวะสุดท้าย คนดีๆเขาไม่ทำกันครับ โอ้โห และแต่ละลูกแกดูลูกนี้แก นี่ แกไปสะกิดทักษิณ โอ้โห คนดีๆเขาไม่ทำกันจริงๆครับ แต่ละลูกแกนี่แบบเกินไปครับ โอ้โห แล้วยืนขำยืน act นี่ลูกนี้แกสั่งคู่เลยเฮ้ยเสิร์ฟนี้นะเว้ยเพื่อน นี่คู่แกก็เสิร์ฟดีครับ แกก็ top โอเค แต่มันสะดุดเน็ตมานี่ คู่แกแก้อย่างดีเลี้ยวๆ แต่แกครับ แกโยนขึ้นไปอย่างนี้ นี่ เหมือนให้เพื่อนหลบระเบิดแล้วมีหน้าไปนะดูครับ ไปขำครับ ไปขำใส่เพื่อน เอ้ยเพื่อนขอโทษว่ะ และนี่ก็คือรวมช็อตฮาๆปั่นๆของแก